คลิปนี้จะแนะนำ สำหรับบางท่านนักขุดบางท่านนะที่ ผ่าน เค วาย ซี มานานแล้วนะครับ ผ่าน เค วาย ซี มานานมาก ผ่าน Mainnet หลายๆขั้นตอนมา ก็ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าก็ตั้งแต่หนึ่งถึงแปดโทษครับตั้งแต่หนึ่งถึงแปด แต่ข้อเก้ายังเป็นสีส้มอยู่นะ ท่านอาจจะรอนานแล้ว สองสาม เดือน หรืออาจจะนานกว่านั้นนะ ผมลองให้ทีมทีมขุด บางท่าน ที่ทีมขุดผมนะบางท่านลองทำ ก็ ตรงตรงวิธีนี้เนี่ยผมเห็น ผมเห็นเขามีแนะนำมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งนานมา ตั้งนานแล้วแต่ว่า ก็บางท่านก็รอก็รอแล้วก็ผ่าน แล้วก็ผ่าน Mainnet เก้าขั้นตอน ข้อเก้าจากสี ก็ไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำก็รออย่างเดียวนะแต่ก็ผ่านเก้าขั้นตอนเรียบร้อย บางท่านก็ทำตามวิธีแนะนำ ที่มีการแนะนำมาบอกต่อกันมา ก็ลองทำแล้วก็ผ่าน บางท่านก็ไม่ผ่านวิธีการที่ที่เขาแนะนำก็คือให้ reset reset password อัปเดตอีเมล reset password ก็คืออัปเดต password นั่นแหละฮะ เนาะวิธีการที่เขาทำ เขาแนะนำมาอย่างนั้นบางท่านก็ทำผ่านนะ บางท่านทำ ก็ผ่าน Mainnet บางท่านก็ไม่ผ่านนะ มันมีมันมี มัน คือ มันก็มีแบบว่าทำแล้วก็ผ่านบางท่านก็ทำแล้วก็ไม่ผ่านมีคอมเมนต์นะนะ ก็มีการแนะนำมาเนาะมีการแนะนำมาบางท่านก็ผ่านบางท่านก็ไม่ผ่าน ทีนี้ก็ทำก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ หลายท่านที่ยังค้างอยู่ อาจจะ ผ่าน เค วาย ซี มาแล้ว หลายเดือนแล้วเรียบร้อยแล้วนะผ่านข้อเจ็ดข้อแปดมาเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเขียวหมดแล้วเหลือข้อเก้ายังไงก็ยังเป็นสีส้มไม่ผ่านสักที เมื่อวานนี้ที่ผมได้ลงคลิปได้ลงคลิปอัปเดต ก็ได้ลองทำได้ลองทำของ ของทีมทีมขุดบางท่าน ลองทำนะครับอัปเดตนะอัปเดต password ที่ผมทำคลิปไว้ให้นั่นแหละ คืออัปเดต password พออัปเดต password เนี่ยตรงเนี้ยจากที่เป็นสีสีส้มข้อเก้าเนี่ยเป็นสีเขียว แล้วก็เหรียญโอนเข้ากระเป๋า วันนี้นะวันนี้ผมเข้าไปเช็คนะครับเข้าไปเช็คดูผ่านเรียบร้อย ก็อยากให้ท่านไปลองทำดู อยากให้ท่านไปลองทำดูคืออัปเดตอีเมลแล้วก็ อัปเดต password คลิปผมก็ได้ลงให้เรียบร้อยแล้วคลิปนะครับคลิป การก็ไปทำตามไปทำตามคลิปที่ผมแนะนำ วิธีการอัปเดต การอัปเดตเนี่ยถ้าเราอัปเดตผ่านอีเมลมันก็จะไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าอัปเดต อัปเดตผ่าน การส่ง เอส เอ็ม เอส ไป มือถือเนาะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายประมาณสักเก้าบาทสิบบาทประมาณนั้นนะ เนาะ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ แต่ว่าไม่ได้การันตีนะ ไม่ได้การันตีว่า ท่านจะผ่านหรือไม่ผ่านนะ ก็แนะนำสำหรับนักขุดที่รอมานานแล้วนะ ไปลองทำกันดู เนาะ แต่เดี๋ยวผมผมจะ อธิบายเพิ่มเติมต่อให้นะ นะผมออกจากตรงนี้นะ ออกจากตรงนี้นะ วิธีการนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้นะ นี่นะฮะ นี่ อัปเดตไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานี่แหละ นี่มันจะมีอีเมล แล้วก็ตรงนี้ แต่เมื่อวานผมทำผมไม่ได้อัปเดตอีเมลนะ ผม อัปเดต password เนี่ยตรงนี้ครับ ผมเข้าไปอัปเดต แล้วก็มาเนี่ยนี่แหละ ก็มันมีเบอร์โทรศัพท์กับอีเมลเนาะ ผมก็ไปที่อีเมล นะอีเมลเนี่ย นะครับ ก็กรอกอีเมลแล้วก็ยืนยัน เนี่ยฮะส่งอีเมลเข้ามาเนี่ย รายละเอียดที่ผมพูดก็คือท่านไปดูคลิปที่ผมลงไว้นะ ดูคลิปที่ผมลงไว้ไล่ดู ไม่ว่าจะทางอ่า TikTok หรือแอปแดงหรือ เอฟ บี นะท่านไปดู วิธีการ ใส่ password เข้ามา ก็ทำไปเมื่อวานเนี่ยฮะทำไปเมื่อวานเมื่อวานหรือวันไหนวัน วันที่ผมลงคลิปนั่นแหละวันที่ผมลงคลิปเนาะท่านก็ไปไล่ดู ลงคลิปแล้วก็วันนี้วันนี้เลย วันนี้เลยล่าสุดมาดู ในข้อเก้า จากสีส้มเป็นสีแดงเอ้ยเป็นสีเขียว จากสีส้มเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วก็เหรียญโอนเข้ากระเป๋าเรียบร้อย ก็ทีมขุด ทีมขุดท่านนั้นก็คือรอมาประมาณเกือบปีหนึ่งนะฮะ เกือบปีหนึ่งข้อเก้า แต่กรณีนี้คือผมไม่ได้ฟันธงนะว่าท่านจะจากส้มเป็นเขียว เนาะเพราะว่าที่เห็นคอมเมนต์มาผมเห็นคอมเมนต์มาเยอะแล้วแต่ผมไม่ได้ทำก็คือรออย่างเดียวคือรออย่างเดียวผมเห็นบางท่านที่เขามาทำแล้วเขาเขาก็ทำตามคำแนะนำเขาก็มาคอมเมนต์ บางท่านก็ได้บางท่านก็ไม่ได้ แต่ทำไม่เสียหายอะไรเพราะว่าตอนนี้เหตุผลที่ผมให้แนะนำให้ทำเนี่ยคือ มันไม่มีค่าใช้จ่าย แต่สมัยก่อนนะสมัยก่อนมันเวลามาทำการ reset เนี่ย reset ตัวตัว password เนี่ยนะฮะ reset password เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอีเมลไงมันไม่มีให้ reset ทางอีเมลมันมีทางโทรศัพท์อย่างเดียว พอทางโทรศัพท์เนี่ยตั้งท่านต้องมีค่าใช้จ่าย ในการส่ง ส่ง เอส เอ็ม เอส นะมีค่าใช้จ่ายเก้าบาทสิบบาท เนาะ แต่ตอนนี้มันฟรีแล้วไงนี่อีเมลมันก็ส่งเข้าอีเมลเราเราก็ยืนยันมา ลองทำกันดูนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆเราสำหรับนักขุดหลายๆท่านที่ยังเป็นสีส้มอยู่ข้อเก้านะเป็นสีส้มอยู่ ลองทำดู ถ้าผ่านก็คอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์มาบอกหลายๆท่าน ท่านไม่ผ่านก็คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาบอกเพื่อนทำผ่านทำไม่ผ่าน อ่าเรียบร้อยดีนะ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้มีข้อมูลข่าวสารผมก็จะมาแจ้งสวัสดีครับ